สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ขอแนะนำสปอนเซอร์หลักจากช่องของเรานะครับ ร้านเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ มารุช็อปนะครับ ใครที่สนใจซื้อแพ็กเกจ LINE Rangers ต่างๆ สามารถทักแฟนเพจสอบถามไปได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ใครที่ใช้บริการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อย่าลืมมาบอกมาจากช่องของเรานะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC คลิปนี้นะครับก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตู้รวมแสงนะครับ นี่เลยนะครับผมนะ ก็จะมีมูลหมอดูบลอสป่าผีโคนี่แสงบินบราวไกลทองบอสเสกนะบอส ซี อี โอ นะอ่าลิงคัตนะฮะนี่ครับบาวอัศวินก็มาตามคาดเลยนะครับอย่างที่ผมบอกไปช่วงต้นเลยนะครับไอ้ตู้ที่มันเป็น Ranger ยอดนิยมเนี่ยปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมันก็มีบาวอัศวินเป็นธาตุแสงใช่ไหมแต่บาวอัศวินก็มาอยู่ในตู้นี้เหมือนกันนะครับตามที่ผมคาดเลยก็ตอนนั้นก็แนะนำให้มาเปิดตู้รวมอันนี้เพราะมีโอกาสได้ตัวอื่นด้วยนะครับเห็นไหมก็ใครที่เก็บไว้ก็น่าจะได้ลุ้นกัน แล้วก็จะมีหนอนแสงเจสสิก้าเนโคมินเซอร์นะครับนี่ฮะเจสสิก้านี่แล้วก็จะเป็นตัวหลักเลยนะครับบาวร็อกนะอ่าและไอตัวนี้ก็มาด้วยนะครับมูลลดน้ำหนักนะครับผมไปแอบส่องมาในกลุ่มนะฮะกลุ่มไลน์ทางการเนี่ยส่งรูปมูลลดน้ำหนักมากันเต็มเลยนะฮะมูลลดน้ำหนักออกกันบานเลยนะฮะงงเหมือนกันว่าตัวนี้มัน rate ปรับหรือเปล่านะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านอาม่านะครับอ่าแล้วก็อ่าอาม่านะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านบอสนี่นะครับอันนี้เป็นบอสอ่าอันนี้เป็นบอสนะครับบอส damage คล้ายๆบาวร็อกนะเป็นบอสกล้องแล้วกันนะอาแต่มันเดินช้าไม่ค่อยมีใครใช้แล้วนะครับตัวนี้แซลลี่เด็กอนุบาลนะฮะแล้วก็จะเป็นมูลฮอกกี้บราวอดูบิสตามด้วยบราวมายากลเงี้ยก็รวมทั้งสิ้นนะครับสิบเจ็ดตัวนะครับก็ประมาณทั้งสิ้นทั้งหมดสิบเจ็ดตัวนะครับข้างหน้าก็ห้าตัวนะครับแล้วก็ข้างหลังอีกห้าตัวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเป็นสิบนะสิบตัวอ่าแล้วก็ข้างหลังอีกเจ็ดตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่ะก็เป็นทั้งหมดสิบเจ็ดตัวนั่นเองนะครับในตู้รวมแสงนะครับอยู่นะครับถึงวันที่สิบเก้ามกราคมเดือนนี้นะครับก็ออกตอน เก้าโมงห้าสิบเก้า นะครับอย่างที่ผมคาดไปเลยนะครับว่ามาศุกร์นี้แหละนะครับตอน สิบโมงนะครับแล้วก็ออก สิบเก้า แล้วพอออก สิบเก้า ปุ๊บเนี่ยมืดก็จะแทรกเข้ามาเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมกักนะครับตั๋วกาชาไว้เปิดธาตุมืดด้วยถ้าใครนะครับมีตัวแสงแบบเยอะๆแล้วนะครับแบบเอ้ย ไอ ดี เรามีแสงตัวต้องการละก็ดองตั๋วกาชาไปเปิดมืดถ้ามืดมีแล้วก็ไปรอ collabo เลยนะครับอ่าแต่อันนี้ก็เป็นแผนคร่าวๆนะครับว่าเดี๋ยวมืดมันจะเข้า สิบเก้า ต่อจากแสงเลยเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครเปิดตู้เนี่ยแล้ว Ranger เนี่ยถ้าแสงออกตามที่เราต้องการก็ไม่ต้องเปิดแล้วนะครับก็ไปรอตู้มืดได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า rate นะครับในการออกเนี่ยมันจะกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันเพราะมันมาเยอะมากเลยมันจะมีโอกาส rate ออกเยอะไหมอ่า ไอ ดี นี้นะครับเป็น ไอ ดี ที่เพื่อนผมให้มาเล่นนะฮะก็จะเตรียมตั๋วกาชาไว้ สอง ร้อยแปดสิบเก้า ใบ ก็เดี๋ยวจะเปิดสักร้อยใบนะครับ เดี๋ยวจะเหลือไว้เปิดตู้มืดบ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเปอร์เซ็นต์มันเท่าไหร่นะครับ โอกาสออก ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะก็ทุกตัวเลย สิบเจ็ด ตัว โอกาสออก ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อย่างที่ผมบอกเลยนะครับว่าตัวแสงเนี่ยมันเยอะมากนะฮะ โอกาสออกเนี่ยก็ต้องมาลุ้นกันนะว่ามันจะได้ตัวที่เราต้องการหรือเปล่านะ เออ มันอาจจะออกไอ้พวกแบบตัวที่เราไม่ได้ใช้ไหมอะไรอันนี้เดี๋ยวก็ต้องรอดูกัน เดี๋ยวมาเปิดกัน ลุยกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะ ลุยกันนะครับ เดี๋ยวเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปนะครับ เจาะลึกนะครับ ใน Ranger ตู้รวมแสงนะครับ ว่า Ranger ทั้ง สิบเจ็ด ตัวเนี่ยมีตัวละครอะไรเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้บ้างนะครับ เผื่อใครแบบเปิดมาแล้วไม่ได้ตัวที่เราต้องการเนี่ย แต่ได้เป็นอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปเจาะลึกให้ว่าเฮ้ยเราจะเอาตัวละครที่มันแบบอ่ามันไม่ใช่ตัวที่เราต้องการเนี่ยไปใช้ประโยชน์ทางไหนได้บ้าง หรือว่าตัวไหนแบบใช้งานไม่ได้เลย เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปเจาะลึกให้เดี๋ยวรอก่อนละกัน โอ้โห มาถึงก็เป็นแดน เหลืองเลยนะฮะ แดนใบเหลืองนะฮะ เออ โอ้เจ็ดดาวว่ะ อ่ะก็ตัวกาชาดองมาผมก็ไม่รู้นะว่าเขามีการปรับเรทให้มันออกยากขึ้นไหม อ่าเจ็ดดาวสามรอบติดครับ ต่อครับ โอ้โหเจ็ดดาวสี่รอบติด เจ็ดดาวอีกแล้ว เจ็ดอีกไหมเจ็ดอีกแล้วครับผมนะ โอ้โห เฮ้ย มันล็อกเจ็ดดาวแล้วมั้งเนี่ยตู้เนี่ย เอ้ย เอ้ย โอ้ แปดดาวเป็นอมยิ้มหมาป่า โอ้โห ตู้นะครับ แสงมีต้องกี่ตัวเนี่ย ออกอม <laughs> ออกไอ้แปดดาวหมาป่านะครับ อ่า ลุยกันต่อนะครับ ลุยกันต่อนะครับ เอาสักหนึ่งร้อยใบนะ ผมมีประมาณสองร้อยแปดสิบป่ะ หรือเจ็ดสิบ ให้มันเหลือสัก อ่า สองร้อยเจ็ดสิบ อ่า สองร้อยเจ็ดสิบ แปดสิบ นะครับ โอ้โห ผมว่าตู้นี้มัน มันล็อกเจ็ดดาวแล้วล่ะนะฮะ ถ้ามัน ถ้าจะออกอย่างนี้นะ เออ ถ้าจะออกอย่างนี้นี่มันล็อกเจ็ดดาวแล้วมั้งเนี่ยนะครับ มาฮะ ลุย มาหน่อยฮะ ไอดีนี้บาวร็อกก็ได้ มายากลอดูบิสได้หมดเลย โอ้โห แคชเชอร์มูน เฮ้ย แปดดาวไม่เป็นตัวแสงวะ แสงสิบเจ็ดตัวนะครับ ออกแปดดาวสองรอบไม่เป็นตัวแสงเลยนะครับ โอกาสออกมันต้องมากกว่าอยู่แล้วนะครับ ต้อง ศูนย์จุดสี่ นะครับ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะ สี่สิบเอ็ด นะฮะ อืม โอ้โห เจ็ดดาวบราวประยุทธ์นะฮะ โอ้โห มาทำไมเนี่ย <laughs> ต่อครับ มา ออกหน่อย เออ ผมเปิดช้าๆดีกว่า เปิดช้าๆยังพอแปดดาวออก โอ้โห อมยิ้มกะโหลก <laughs> เปิดเร็วๆ แล้วเมื่อกี้เจ็ดดาวแบบปุ๊บ ปุ๊บเลยอ่ะ เปิดเมื่อกี้ครับเจ็ดดาวเนี่ย โอ้ หมอดู นี่ไงนะทุกคนมันจะออกอย่างนี้นะอ่ะหมอดูนะครับสำหรับตัวละครเนี่ยผมเนี่ยเรียกได้ว่าผมไม่ค่อยมีข้อมูลเท่าไหร่นะครับแต่เบื้องต้นตัวละครเนี่ยมันมี skill ทางด้านการก๊อปปี้นี่ครับสำหรับตัวมูลหมอดูเนี่ยแต่ถามว่าเรื่องการใช้งานดีไหมนะครับผมว่ามันไม่จำเป็นน่ะในปัจจุบันน่ะการก๊อปปี้มันไม่ต้องนะครับเพราะมันไม่ได้เป็น combo อะไรขนาดนั้นด้วยนะครับก็ตัวละครเนี่ยอาจจะใช้ยากนิดนึงนะเดี๋ยวผมเอาไว้เดี๋ยวผมทำคลิปเจาะลึกให้นะครับว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรแบบไหนแต่มาละแสงหนึ่งตัวออกเป็นมูลหมอดูนะฮะนี่แหละครับมันออกนะแต่แค่มันจะออกตัวที่เราต้องการหรือเปล่าอืมแต่เปิดมาเยอะนะถือว่า เจ็ดสิบแปดสิบ ใบออกมาตัวหนึ่งเองอะนะครับยังถือว่าน้อยนะ rate ยังน้อยอยู่นะครับหรือว่าใครแบบอาจจะไปรอเปิดประมาณช่วงสองวันสามวันสุดท้ายนะเผื่อ rate มันจะดีขึ้นเหมือนช่วงต้นเนี่ย rate มันอาจจะแบบห่วยๆก่อนไหมอ่ะออกยากหน่อยนะครับเดี๋ยวคนจะได้กันเยอะเกินเซิร์ฟกันเกินไปอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันมาโอ้โห แปดดาว ultra อดนะฮะเพราะว่าไอตัวแสงมืดมันไม่มีร่าง ultra นะฮะไม่ได้ลุ้นเลย ไปครับ มา โอ้ยมาว่ะ ราวอัศวินฝึกหัดนะฮะตัวนี้ก็เป็นตัวแสงอ่าที่ไม่มี damage นะครับตัวละครนี้ถามว่ายังใช้งานดีไหมครับยังใช้งานดีอยู่แค่ตัวเขาไม่มี damage เฉยๆนะครับเป็นทางตัวถึกนะฮะแล้วก็มีทางด้าน skill อ่าเคลื่อนย้าย Ranger ไปข้างหลังคล้ายๆเล็มอ่ะผลักไปข้างหลังนะครับแล้วก็เป็นตัวค่อนข้างถึกอ่าซึ่งตัวละครเนี่ยมีหลายคนตามหาในตู้อ่า Ranger ธาตุยอดนิยมนะครับซึ่งเออผมมาเปิดมันก็ออกในนี้เฉยเลยเห็นไหมเออเรามาลุ้นในนี้ก็ได้นะครับแต่แบบอ่าถ้าเกิดว่าเราไปลุ้นตู้ไอ้ที่มันเป็นเลนอ่าเลน Ranger นะครับธาตุยอดนิยมเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นแสงตัวนี้แน่นอนนะครับเพราะว่ามันมีห้าธาตุแสงมืดน้ำไม้ไฟใช่ไหมมันก็ออกมาแสงตัวนี้แน่นอนแต่ตู้เนี่ยมันมีโอกาสออกตัวอื่นด้วยนะครับแต่มันอยู่ที่ดวงนะอ่ะถือว่าออกมาสองตัวนะครับผมเปิดไปน่าจะประมาณร้อยใบละเกือบร้อยใบนะครับเกือบร้อยใบออกมาสองตัว ถามว่าถ้าแบ่งเป็น rate ก็ห้าสิบใบต่อหนึ่งตัวอันนี้ถือว่าไม่แย่นะครับอ่ะ โอ้โหแซลี่นะครับ แซลี่เด็กน้อยนะครับแต่ผมอยากได้ทางด้านบราวอดูบิสนะครับหรือไม่ก็เป็นบราวอามายากลมากกว่านะครับให้มันมี damage หน่อยหรือไม่ก็ป่วนจ๋าไปเลยอย่างนี้อ่ะผมอาจจะชอบมากกว่านะแต่ยังไม่มานะครับ โอ้โห เลดแรปเตอร์นะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวให้เหลือสักเอ่อ ร้อยเท่าไหร่ร้อยเจ็ดสิบป่ะอ่ะร้อยเจ็ดสิบร้อยหกสิบนะฮะอีกสักหน่อยอีกสักหน่อยออกมาสองตัวแล้วนะครับ ลุย เดี๋ยวต้องเหลือไว้เปิดมืดบ้างนะครับมืดตัวป่วนก็ดีนะครับได้บราวยมทูตย้อนหลังก็เอาเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวมีหลายไอดีอยู่เหมือนกันที่รอไปเปิดมืดเพราะว่าอยากได้บราวยมทูตครับมันโหดนะฮะโหดจริงๆอยากได้นะครับมันไปช่วยได้เยอะบราวยมทูตนะครับมา โอ้โห บาริสต้าอะอีก สี่รอบสุดท้ายไปเร็วๆเลย ไป ออกมาสองตัว แค่นั้นแหละ เรียบร้อยครับอ่ะก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าใบอ่ะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าใบนะครับไม่อยากให้มันเป็นเศษอ่ะขออีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าโอเคประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบใบนะครับที่เราเปิดกันไปก็ได้มา อ่าเปิดไปหนึ่งร้อยสี่สิบใบนะครับได้แสงมาสองตัวนะครับก็ถือว่าดีนะครับแต่ผมมามีตัวแท้งแล้วผมอยากได้ damage เพิ่มมาอีกนะแต่ก็ไม่เป็นไรนี่ฮะได้แสงมาสองตัวเป็นมูลหมอดูกับบราวอัศวินนะฮะก็น่าจะเอามาเล่นแหละแบบนี้แหละนะครับเอามาช่วยกันแต่กบก็ยังไม่มีนะกบยังไม่มีอยู่ดีนะครับกบยังไม่มีก็เดี๋ยวไว้ค่อยปั้นแล้วกันนะฮะคลิปนี้มีเท่านี้นะครับก็ตู้แสงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่อยากได้ตัวอะไรนะครับผมก็ขอให้ทุกคนเปิดได้ตัวที่ต้องการแล้วกันนะครับซึ่งมันอาจจะออกยากหน่อยนะครับเดี๋ยวไว้ผมจะทำคลิปเจาะลึกให้ว่าตัวละครในเนี่ยมีตัวละครไหนเนี่ยเอาไปใช้งานแบบไหนได้บ้างนะครับแบบเฮ้ยโอ้โหแบบผมเปิดมาเกลือว่ะเอ้ยแต่มันอาจจะเอาไปใช้ทางอื่นได้อะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขอไปหาข้อมูลก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับรอตู้มืดวันที่สิบเก้านี้เนาะบ๊ายบายนะครับผมสวัสดีครับ